สวัสดีทุกคนก็คือวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีเนาะ โดยที่พักที่เรามาพักเนี่ยก็คือชื่อว่า Peggy's Cove Resort ซึ่งที่พักของเราเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับหาดคุ้งวิมานเลย ก็คือว่าเราหันหน้าออกไปก็เจอหาดเลย แล้วเดี๋ยวก็เรากำลังจะไปกินข้าวกันเนาะที่ครัวชาบาหาดคุ้งวิมาน ก็คือจะอยู่ใกล้กับรีสอร์ทมากๆเลย
ทุกคนถึงแล้ว ดู สมาชิกนะคะ
ก็ถึงร้านอาหารแล้วก็เดี๋ยวเราสั่งอาหารกินกันแล้วก็นั่งชมทะเลแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับเข้าที่พักกันเนาะ ก็คือว่าตอนนี้เราก็กำลังจะกลับเข้าห้องเนาะเอาของไปเก็บก็คือว่าทางรีสอร์ทเนี่ยก็คือจะมีบริการรถกอล์ฟขับไปส่งเนาะ โดยที่พี่เขาก็จะพามาทางที่เป็นทางหลักก่อนก็คือว่าเราจะได้เห็นทั่วๆรีสอร์ทเลยว่าเขามีห้องแบบไหนบ้างเนาะแล้วก็บรรยากาศในรีสอร์ทเนี่ยเป็นยังไงก็คือว่าพี่เขาก็บอกว่าไอ้บริเวณด้านในเนี่ยคือเขาอ่ะจัดมาเพื่อให้เราอ่ะสามารถถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยเพราะว่าเขาอ่ะทำสถานที่ค่อนข้างน่ารักเนาะก็คือใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยก็คือไม่ควรพลาดเนาะก็คือมาถ่ายได้เลยถ่ายได้ทุกจุดเลยเนาะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเราสามารถเช่าจักรยานจากทางรีสอร์ทซึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ3ชั่วโมง100ต่อคันเนาะก็คือเราสามารถขี่ไปที่จุดชมวิวเนินนางพญาได้ก็คือห่างจากรีสอร์ทไปประมาณ กิโลครึ่งพี่เขาบอกประมาณนี้เนาะแล้วก็จากตรงนี้ไปหาดเจ้าหลาวอีกประมาณ20กิโลหรือว่าใครอยากจะไปโบสถ์สีน้ำเงินก็คืออยู่ห่างไปอีกประมาณ20กิโลเหมือนกันเนี่ยแหละก็คือไม่ไกลมากก็คือว่า เดี๋ยวเราก็ลองดูกันเนาะว่าเรากลับเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวเราลอง plan ก่อนว่าเราจะไปไหนกันดีเนาะ แล้วพี่เขาก็บอกว่าเราสามารถมารับไอติมฟรีได้ด้วยนะตอนบ่ายๆก็คือจะได้ทุกคนเลยเนาะ นั่นแหละที่มาพักและสำหรับใครที่ชอบว่ายน้ำทางรีสอร์ทก็คือมี2สระให้ได้เลือกเลยก็คือสระแรกเนี่ยจะเป็นสระค่อนข้างที่จะตื้นแต่ว่าเราสามารถใส่ชุดอะไรลงไปว่ายก็ได้คือแบบเป็นกางเกงที่ไม่ต้องเป็นชุดว่ายน้ำเราสามารถลงได้เนาะส่วนอีกสระหนึ่งจะอยู่ทางข้างหน้ารีสอร์ทเลยก็คือว่า อันนี้จะต้องจำเป็นต้องใส่เป็นชุดว่ายน้ำเนาะก็คืออันนี้จะเป็นสระที่ค่อนข้างลึกขึ้นมาหน่อยเนาะก็คือสามารถว่ายได้ผู้ใหญ่ว่ายได้เนาะแล้วก็มองเห็นทะเลด้วยใช่ก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันเนาะ และนี่ก็ถึงโซนที่เราจะพักกันแล้วก็คือว่าห้องพักของเราอ่ะจะอยู่ข้างบนก็เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูแล้วก็ถ่ายบรรยากาศในห้องมาให้ดูด้วยเนาะใช่
อยู่นี่
ไหนก็เอาไปก่อนลูก
เมื่อกี้ได้อะไรนะ เมื่อกี้ได้อะไรนะ โอ้ สภาพเราก็คือว่าพอถึงห้องปุ๊บก็คือต้องรีบเปิดหนังสืออ่านเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำกิจกรรมข้างนอกใช่ไหมแล้วก็คือเราก็อยากมาเที่ยวอะเนาะเราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวแบกหนังสือมาอ่านที่ที่เที่ยวเลยละกันตอนที่มันว่างๆ นั่นแหละแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยก็คือว่าเราได้ออกจากห้องแล้วก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาไอติมกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าจะไปทำอะไรต่อดีก็คือว่าขอคิดก่อนว่าจะนั่งรถไปหรือว่าจะปั่นจักรยานดีใช่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำไงกันดี ก็นี่ก็คือจะเป็นไอสระว่ายน้ำที่เราบอกไปตอนแรกเนาะว่ามันอยู่ข้างหน้าก็คือจะเป็นสระที่ผู้ใหญ่เขาจะมาว่ายกันเนาะเพราะว่ามันจะลึกหน่อยเนาะนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเอาไอติมต่อโดยที่เนี่ยเราก็มีไอสองหนุ่มมาด้วยเนาะก็คือหนุ่มน้อยกับหนุ่มโตใช่ก็เดี๋ยวไปเอาไอติมกัน แล้วก็ตรงเนี้ย ก็เป็นจุดมหาชนอีกนะที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน หนูเอาเป็นชาไทยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ไอติม กินสองอันเลยเหรอ
ใช่
กินสองรสเลยเหรอ
ใช่
แข่งกันเปล่า วิ่งแข่งกันเปล่า หนึ่ง สอง สาม ซ้อนได้ด้วยเหรอซ้อนด้วยคนได้เหรอ
ใช่ แค่แม่ต้องไหว
เดี๋ยวพี่เดินตาม
อะไรเหรอ
อัดวิดีโอ
เหรอ อัดเพราะ อัดเพราะอะไรอ่ะ
จะเอาไปตัดคลิปครับ
มีคลิปเหรอ
ครับ
มันน่ารัก
ทำ YouTube ครับ
ครับ โปรไฟล์โปรไฟล์โปรไฟล์
เย่
พี่เพชรก็เจอแล้ว
ก็คือหลังจากที่ลังเลว่าจะปั่นหรือไม่ปั่นดีใช่ไหมน้องก็เชียร์ว่าปั่นเลยปั่นเลยลองดูอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่างั้นปั่นก็ได้คือตอนแรกกังวลแค่ว่าแบบเราจะปั่นได้ไหมเพราะว่าเราไม่เคยปั่นขึ้นเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ปั่นไม่ค่อยแข็งอยู่แล้วด้วยก็เลยลังเลค่อนข้างมากแต่ก็โอเคลองดูก็ได้แล้วเดี๋ยวก็ลองตัดภาพไปดูนะว่าจะเป็นยังไง ล่าสุดก็คือเข็นแล้ว โอเค บางทีเราก็ไม่ควรหาทำนะ ไม่ แบบเกียร์เบาสุดใช่ใช่พี่
แล้วก็ตัด
ใครขี่ของพ่อ
เหนื่อยมาก
บ้านแฟนไป
ก็คือเราผ่านไอ้ที่ชันๆมาแล้วอันนึงเนาะก็เดี๋ยวเราก็พักแล้วก็ไปต่อกัน และเราก็ปั่นมาถึงจุดชมเนินนางพญาแล้วนะ เย่
อันนี้ม้วนเดียวล้อใหญ่ แข็งแบบทั้งแข็งทั้งล้อใหญ่เลย หมุนแล้วต้อง
ทำสำเร็จแล้ว เย่
ทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปถ่ายบนนู้น
ไหน นี่
จากที่ทุกคนเห็นหน้าเราก็คงจะพอเดาได้เนาะว่าเราก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยเพราะว่าเหงื่อเราไหลไม่หยุดเลยใช่แล้วก็เราว่าข้อดีของการมาเที่ยวมันคงเป็นการที่แบบว่าทำให้เราได้ทำอะไรใหม่ๆที่ปกติเราไม่ค่อยได้ทำแล้วก็ทำมันจนสำเร็จแล้วก็เก็บเป็นความภูมิใจเล็กๆเป็นความประทับใจเก็บไว้เนาะเวลาแบบว่าเรามานี่เราได้ทำนี่นะอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละทุกคน ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม ขับมาถึงตรงนั้นเลย ถึงเวลาปั่นกลับแล้ว แวะเติมพลังกันหน่อย ก็เดี๋ยวเราแวะหาอะไรกินรองท้องแล้วก็นั่งชมพระอาทิตย์ตกดินสักหน่อยแล้วก็เก็บบรรยากาศแล้วก็กลับกันเดี๋ยวดูว่าเราจะทำอะไรกันต่อ แล้วยิง โอ้ยนี่คือสภาพเข็นอยู่นะ โอเค ถึง ทันละ
พ่อไม่ต้องเก็บ
ลักกี้นะคะ ขี้นกตกใส่ตรงไหนอะ ไม่ไปโดนตรงไหนอะอ๋อตอนรอเหรอ เย้เราทำสำเร็จแล้ว ขี้นก อยากเล่นแล้วใช่ปะ
อยากเล่นแล้วมาปิด2-3 ทุ่มวันนี้1 ทุ่มแล้ว
โอเคเปลี่ยนชุดเล่น ทุกคนคือสวยมากพระอาทิตย์ตกดินแล้วคือแบบ หน้าที่พักสีสวยไม่ไหว ชิเวต สวยมากเลย โอเคหิว มีเด็กหิว
เราไปเก็บเดี๋ยวมันหาย
ไม่มี
ไหนทำยิ้ม
ปาก
เนี่ยไก่เนี่ยเอาไหมไก่อ่ะ
อร่อยอะ
กลับห้องกัน โอเคนี่ก็คือเราอาบน้ำเสร็จแล้วเนาะซึ่งเราอะลืมเอาครีมนวดผมมาใช่ไหมผมเราก็เลยกลายเป็นสังกะตังแบบนี้เลย นั่นแหละแล้วก็ เราสภาพเราคือไม่โอเคเลยดูสิตาเราเป็นกุ้งยิงอีกแล้วคือสภาพหน้าเราไม่เคยดีสักคลิปเลยอะจริงๆนี่บวมเต่งเลย นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเรามาโชว์สกินแคร์ให้ดูที่เราแบกมานะก็คือว่าเราแบกมาอยู่3อย่างก็เป็นว่านหางจระเข้ยาแต้มสิวแล้วก็ยาลดรอยสิวแค่นี้เลยก็คือว่า ไม่แบกอะไรมาแหละ ก็เดี๋ยวเรารีบทาสกินแคร์แล้วพอเราทาเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรเล่นกันต่อเนาะ นั่นแหละ เขาไม่เล่นเขาช่วยน้องดูซึ่งเขาก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
แน่นอน
เพราะเขากำลังสนใจกับขนมได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ได้สอง
นี่หวานชนะเลยเนี่ย
ก็หลังจากที่เล่นอะไรเสร็จเนาะทุกคนก็คือต้องมาตามชดใช้กรรมต่อแล้วก็เดี๋ยวดูสภาพนะนั่นแหละตามที่เห็นเลยทุกคนลาบโอเคเป็นเช้าที่เราสายแล้วเว้ยก็คือว่าคนอื่นเขาลงไปกินข้าวกันหมดแล้วก็คือเหลือแค่เรากับพี่ก็เลยนั่นแหละถ้าจากที่ทุกคนเห็นก็คือใส่ชุดเดิมตั้งแต่เมื่อคืนก็คือยังไม่ได้อาบน้ำเลยก็เดี๋ยวออกไปกินข้าวเลยใช่ก่อนที่เขาจะเก็บเนาะนั่นแหละเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ในส่วนของทางเราก็คือเลือกแบบไม่คิดเลยก็คือเลือกสปาเกตตี้เพราะว่าเป็นสปาเกตตี้ lover มากๆส่วนอย่างอื่นก็คือเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะก็คือจะมีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นพวกขนมปังกาแฟนมซีเรียลอะไรแบบนี้เนาะใช่ก็เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มีแผนว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นหาดต่อ เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนด้วยใช่ ก็คือว่ากินเสร็จปุ๊บฝนตกปั๊บจะไปถ่ายรูปฝนตกโอเคไม่มีแดด ก็ไม่เป็นไรช่างมันก็ถือว่า ถ่ายรูปไปเปียกเอ้ยไม่ใช่ ใส่ชุดไปเดินเล่นเปียกๆก็ช่างมันเพราะเดี๋ยวก็เล่นน้ำทะเลไปเลยละกันแต่ว่าอีเนี่ยเป็นพวกห่วงรองเท้าใช่ไหมถ้าใครเคยดูคลิปก่อนคือจะรู้ว่า กลัวรองเท้าเปียกโอเคก็เลยถอดรองเท้าเดินมาตั้งแต่นู่นอะรีสอร์ทซึ่งแบบ บ้าอะไรคิดว่าอะไรอยู่ซึ่งมันโคตรจะเจ็บเลยทุกคนเพราะว่าแบบ คอนกรีตงี้หินงี้โอ้ยอย่าหาทำเด้อก็เดี๋ยวเราเล่นอะไรเสร็จเราก็กลับไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็ กลับไปหาอะไรกินระหว่างทางแล้วก็กลับบ้านกันใช่ โดยร้านที่เราจะแวะกินกันก่อนกลับก็คือร้านส้มตำริมรางนะก็คือว่าร้านเนี่ยก็คือมันมีหลายเมนูมากๆที่แบบเราคิดว่าอร่อยก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะว่าเรากินอะไรกันไปก็อาจจะเห็นครบไม่ครบยังไงก็ขอโทษด้วยเพราะว่าคือมาแบบหิวโหยมากก็คือซัดกันแหลกเลยก็คือแทบจะแบบถ่ายไม่ทันเลยอะไรอย่างนี้เนาะแต่คืออาหารเขาอร่อยมากจริงๆโอเคก็จบทริปแล้วเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าเนาะถ้าใครชอบก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะบ๊ายบาย